Happy New Year, Happy New Year. May we all have our hopes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die. You and I. Sometimes I see all the brave new world around.
สวัสดีค่ะเพื่อนมหัศจรรย์ ใน The Magic ยี่สิบแปด วันมหัศจรรย์กับโค้ชวานะคะ วันนี้พี่วา ขอมาสำนึกรู้คุณมาขอบคุณเพื่อนมหัศจรรย์ทั้ง สิบเจ็ด ท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมฝึกปฏิบัติการมหัศจรรย์ ครบ ยี่สิบแปด วันและเราก็อยู่ร่วมกันมาจนถึงวันนี้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่วาขอมาส่งท้ายปีเก่า สองห้าหกสี่ และต้อนรับปีใหม่ สองห้าหกห้า กับเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ ขออำนวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีการเงินที่ดีนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ และขอให้สมปรารถนาในทุกๆอย่างนะคะ และก็ขอเชิญชวนนะคะเพื่อนๆให้ฝึกมหัศจรรย์นะคะ วันใดวันหนึ่งที่เราชอบนะคะ ให้นำไปปฏิบัติเป็นประจำ และถ้าสนใจมาร่วมฝึก The Magic ยี่สิบแปด วันมหัศจรรย์กับโค้ชวาในเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ด้วยกันอีกได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ